เทวดามีจริงไหม คำตอบจากหลวงปู่มั่น ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท ท่านได้เป็นศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้เล่าเรื่องการสนทนาธรรมกับหลวงปู่มั่น เกี่ยวกับคำถามสำคัญที่ว่า เทวดามีจริงหรือไม่ ซึ่งคำตอบของหลวงปู่มั่นนั้น ไม่เพียงเผยความลี้ลับ แต่ยังจะช่วยเปิดประตูสู่ปัญญา และช่วยให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกครับ เรามารับฟังคำตอบจากหลวงปู่มั่นด้วยกันครับ กับคำถามที่ว่า เทวดามีจริงหรือไม่ หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท ได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นนี้ ได้รู้เรื่องราวความวิเศษของพุทธศาสนา เรื่องเทพเทวดา ภูตผี ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ ท่านเห็นประหนึ่งว่าเป็นหลักธรรมชาติทั่วๆไป แต่สำหรับพวกเราแล้วเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น น่าหวาดเสียว ตื่นตูม อยากรู้อยากเห็น เป็นเรื่องใหม่ ทั้งๆที่สิ่งนั้นมีประจำโลกมานมนาน ท่านเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเป็นจอมปราชญ์อย่างแท้จริง เมื่อเราทราบว่า ท่านรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ อันเป็นเหตุสุดวิสัย ของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่จะรู้ได้ ก็อดที่จะกราบเรียนถามท่านไม่ได้ ทั้งที่มีความกลัว มากกว่าความกล้าเป็นเท่าทวีคูณ แต่ก็ต้องจำยอมอดทน บากหน้าถาม เพื่อสนองความอยากรู้ และความสงสัยแห่งตน เมื่อได้โอกาสถามก็เข้าไปใกล้ๆ อันเป็นเวลาทำวัดปฏิบัติ กำตามแข้งตามขา ยังไม่ทันได้ถามเลย เพียงแต่คิดไว้ภายใน ท่านกลับถามเราขึ้นมาก่อนว่า เจี๊ยะ มีอะไรจะถามก็ถามมา ท่านนี้ยุ่งไม่เข้าเรื่อง หลวงปู่มั่นท่านเปรยขึ้น เท่านั้นแหละ เราก็ปอดแหกแล้ว ครูบาอาจารย์ เทวดาหน้าตามันเป็นอย่างไร อยากเห็นบ้าง เราก็เสือกถามท่าน ทั้งที่กลัวจะตาย หืม มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา เราจะรู้ไปทำไม ท่านนี่ชอบถามซอกแซกกวนใจ ทำความดีให้มันถึงสิ ปัญหามันอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่กับเทวบุตรเทวดาที่ไหน ดูหน้าตาเรา ดูหนังเรา ให้มันเห็นชัดด้วยปัญญานั่นสิ พระพุทธเจ้าเห็นพระองค์เอง ก่อนตรัสรู้เรื่องตน และตัวตนก่อน ค่อยมาสอนคนอื่น หรือสอนเทวดาทีหลัง ยังไม่ทันไร ยังไม่ไปไหนมาไหน อยากเห็นนั่นเห็นนี่ มันไม่ถูก ทั้งที่ตาบอด แต่อยากเห็นนั่นเห็นนี่ เดี๋ยวก็เดินชนต่อ ลูกกระตาแตกหรอก ท่านตอบด้วยวาทะแห่งบุคคลผู้ที่ชาญฉลาด ก็ผมอยากรู้นี่ครูบาอาจารย์ ก็ผมไม่เคยเห็น ก็อยากเห็นอยากรู้บ้าง แล้วเราก็นั่งนิ่งเงียบไปพักหนึ่ง หลวงปู่มั่น ท่านก็พูดขึ้นต่อไปตามอัธยาศัยว่า ศาสนานี้เรียนให้ดี ลึกล้ำที่สุด ผมไปเที่ยวภาวนาอยู่ในป่า มีสหธรรมิกของผมรูปหนึ่ง อยู่ในป่านั่นน่ะ โอ้ยเจี๊ยเอ้ย แม้รูเท่านิ้วก้อย นี่ท่านยังมุดเข้าไปได้ หายตัวไปเลย ทะลุฟ้า ทะลุดิน แผ่นดินแผ่นน้ำ ทะลุได้หมด จะไปไหนเพียงแค่ลัดเดียว ตอนนี้ท่านตายอยู่ในป่าไปแล้ว โอ้ย ขนาดนั้นเลยหรือครูบาอาจารย์ ถ้าไปอยู่ในเมืองหลวง เมืองไทย ป่านนี้ดังระเบิดเถิดเทิงไปแล้ว เสียดายไม่น่าตายไปเปล่าๆ อยากเห็นบ้างแบบนี้ เรากราบเรียนท่านด้วยความตื่นเต้น ก็มีแต่อย่างนี้นี่แหละ พวกตาบอด เจี๊ยเอ้ย ใครไม่ได้รู้ ไม่ได้เห็น เสียชาติเกิดทีเดียว ถามท่านเรื่องนี้ทีไร โดนท่านดุทุกที จากนั้นท่านก็เล่าเรื่องมูเซอร์ มีเทวดามาฟังเทศน์กันเยอะ มาเป็นพันๆหมื่นๆ พวกเทวดาเยอะมันก็มาฟัง ทีนี้พวกมูเซอร์มันเห็นแสงสว่างบนภูเขาทั้งลูก อยู่ดีๆสว่างเข้ามาเรื่อย แสงสว่างเต็มไปหมด มันก็ว่า ตอนกลางคืนท่านนั่งภาวนาอยู่ แสงสว่างจ้าหมดบนเขา ตอนเช้าท่านไปบิณฑบาต พวกมูเซอร์มันก็ถาม ตุ๊เจ้าตุ๊เจ้า จุดตะเกียงเจ้าพายุหรือ เมื่อคืนนี้สว่างหมดทั้งเขา ตุ๊เจ้าใช้ตะเกียงเจ้าพายุรุ่นไหน สว่างคักแท้ หลวงปู่มั่นท่านก็ตอบไปว่า กูมีตะเกียงเจ้าพายุสักที่ไหน พวกมูเซอร์มันก็พูดว่า แล้วทำไมบนเขา มันสว่างขาวเกลี้ยงไปหมดทั้งลูกหลัดตู้หลวง หลวงปู่มั่นท่านจึงตอบว่า ก็ไม่รู้เว้ย ท่านปิดไม่บอก แล้วทีหลังท่านมาพูดให้เราฟังว่า เทวดามาเป็นแสนๆนะ มาฟังเทศน์ที่ดอยหมูเซอร์ เทวดาจากเยอรมันก็มี ทำบุญดีตายไปได้ขึ้นสวรรค์ ครูบาอาจารย์องค์ไหนที่มีญาณดีๆ เมื่อเราตายไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ก็จะได้เป็นลูกศิษย์ท่าน เป็นมนุษย์มันมีแต่ห่วงบ้าน เดี๋ยวตายไปเป็นเปรต ฟังสิ ต้องถือเป็นคติพระ อย่าไปห่วงมันเยอะ ข้าวของเงินทอง ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้หรอก ไปหัดภาวนาให้เป็น ไม่ต้องเอาอะไรมาก เพียงแต่ให้ใจพุทโธ อันเดียวก็พอแล้ว ใจอยู่กับพุทโธ พุทโธ พุทโธ เราก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ไปสู่สุคติใจสบาย ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเทศสอนเสมอๆว่า อันนี้ได้เป็นสมบัติของเราแท้ๆ เพราะเมื่อใจสงบ ใจไม่กังวล ใจเป็นสมาธิ ตายไปก็ได้ไปสู่สุคติ เพราะใจโปร่ง ใจใส ใจสวรรค์ ใจคิด ใจวุ่นวาย ใจตกนรก ทำให้มันผ่องใส ทำให้มันสะอาด ใจมันหมดจดแล้ว ได้ไปสู่สุคติ ท่านเทศอย่างนี้บ่อยๆ ท่านเล่าว่า ถ้าทำสมาธิได้ดี เปรียบเหมือนนั่งเจดีย์ เทวดามีเรือนอยู่บนนี้ มีมาเกาะอยู่บนต้นไม้ ต้นไม้แดงสองต้นนั่น ใครไปถูกไม่ได้นะ อันตรายทันที แต่เวลาท่านอยู่ไม่เป็นไร เวลากลางคืนเขาเข้ามากราบ แต่บางพวกท่านบอกว่าเขาทำบุญเหมือนกัน แต่เป็นเทวดาที่อยู่ตามพื้นดิน บางทีก็มีปราสาท บางทีไม่มีปราสาท อยู่บนต้นไม้ อาศัยต้นไม้ ท่านเล่าให้ฟังตอนที่อยู่แม่กอยเชียงใหม่ เราก็เสือกถามท่าน เรื่องเทวดาทีไร ท่านก็ดุทุกที เราอุปถากทำวัดปฏิบัติท่านพระอาจารย์มั่น ที่ป่าเปิดตำบลท่าวังช้างนี้หกเดือน ท่านเจ้าคุณธรรมเจดี จูม เจ้าคณะมณฑลอุดร ได้มีหนังสือมานิมนต์ให้ท่านกลับไปอุดร ประกอบกับองค์ท่านเอง ก็มีความประสงค์จะกลับทางภาคอีสานอยู่แล้ว เพราะอยู่ทางเหนือมานาน เป็นเวลาสิบสองปี ท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า เจี๊ยะเว้ย กลับบ้านเราเถอะ มาอยู่ทางเชียงใหม่ไม่ค่อยได้หมู่คณะ ลงไปทางอีสานบ้านเราจะได้หมู่คณะเยอะกว่า กลับทางเราดีกว่า เมื่อท่านพูดอย่างนั้น เราก็ยินดีเป็นที่ยิ่ง ที่จะได้กลับทางภาคอีสาน ซึ่งไม่เคยไปมาก่อน ถึงไปก็แค่ครึ่งเดียว ที่วัดบ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วัดท่านอาจารย์กงมาไปสร้าง ไปเพียงเดียวเดียว สองถึงสามคืน ไปกินข้าวเหนียว ขี้ไม่ออก ขี้แข็ง โอ้ยเกือบแย่ เพราะไม่เคยกิน มาทางอีสานครั้งเดียว ตอนอยู่ที่วัดทรายงาม กับท่านอาจารย์กงมา ถึงมาก็ไม่รู้ว่าไปทางไหน มาทางไหน จากเรื่องราวที่หลวงปู่เจี๊ยะจุนโท ได้เมตตาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ทำให้เราได้รับทราบว่า ทุกคำตอบของหลวงปู่มั่นนั้น ได้สอนถึงการละกิเลส และการพัฒนาจิตใจ ความจริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การค้นหาสิ่งลี้ลับภายนอก แต่คือการสำรวจใจตนเอง และทำให้มันบริสุทธิ์ นี่คือหนทางสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริงครับ ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากคำสอนของหลวงปู่มั่นในคลิปนี้นะครับ อย่างแรก การปฏิบัติธรรม เริ่มต้นที่ตนเอง เราควรที่จะสำรวจและแก้ไขจิตใจของเรา ให้บริสุทธิ์เสียก่อน ที่จะค้นหาความจริงภายนอก ข้อที่สอง ละกิเลสเพื่อความสงบ การละกิเลสและตัณหาทำให้จิตใจโปร่งใส และสามารถเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ ข้อที่สาม อย่าได้ประมาทในชีวิต ความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต จะนำพาให้เราพ้นทุกข์ได้ และข้อที่สี่นะครับ ความรู้ที่แท้คือการรู้ตนเอง ความลึกลับใดๆในโลก ไม่สำคัญเท่าการเข้าใจและพัฒนาตนเอง